ไปสุรินทร์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่สุรินทร์เนี่ยมีชาวบ้านเขาเชื่อกันแล้วก็แปลกมากปกติเราเห็นนะคะตามความเชื่อถ้าเกิดว่าเขาจะไปกราบไปไหว้ก็มักจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมลองดูหน่อยเขาไหว้อะไรค่ะ
แก้วบางใหญ่เลยได้แก้วบ่แม่นแก้วน้อยๆได้แก้วบางใหญ่
เห็นตั้งเครื่องเส้นไหว้ก็นึกว่าข้างหน้าต้องมีต้นไม้แปลกหรือว่าเป็นศาลแน่ๆ
ก็แน่นอนแหละฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวเราจะไปยืนด้านหลังคุณย่าคุณยายที่นั่งอยู่บนเสื่อนี้จะได้ให้เห็นกันว่าสิ่งที่เขากำลังไหว้กำลังขอพรแล้วก็ขอให้ตัวเองโชคดีมีชัยสิ่งนั้นก็คือ มีไหมล่ะ ทีมงานมีภาพใหญ่ๆให้ดูไหมล่ะ อ๋ออันนี้เขาอยู่แต่ด้านหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
อยากจะให้ไปดูจริงๆเพราะว่าที่เขากำลังไหว้กันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเขากำลังขอพรบริเวณแท้งน้ำนี่พี่ต้นเอาเห็นแท้งแล้ว
อะว่ายแท้ง
ไหว้แท้งน้ำงงปะ
งงมากฮะ
เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยปกติถ้าเป็นสิ่งปลูกสร้างเนี่ยหลักกิโลเราเห็น
คืออะไร อืม ครับ
ใช่
ใช่ปะเป็นจอมปลวกเราเห็นอันนี้มันเป็นแท้งน้ำอ่ะแล้วเป็นแท้งน้ำของหมู่บ้านนะคุณผู้ชม
ฮะ
อืม
ทำไมต้องมาไหว้กันด้วยอะคะชาวบ้านหนองกับในตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระของจังหวัดสุรินทร์ค่ะบอกว่าที่มาไหว้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าจุดตรงนี้ไอ้แท้งน้ำเนี่ยเขาเชื่อมกับสระน้ำประจำหมู่บ้าน
อืม
แล้วสระน้ำของหมู่บ้านเนี่ยเชื่อว่ามีฤาษีพญานาคอยู่ในสระน้ำนี้มีพ่อปู่หลวงพี่รุนกับเจ้าแม่มุจรินปู่ย่าพญานาคและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านเพิ่งจะฝันเห็นค่ะก็เลยรวมตัวกันมาคาดว่าตรงสระน้ำพื้นที่อาจจะไม่อำนวยเอาตรงแท้งน้ำเนี่ยมีพื้นที่พอสะดวก
แต่มันเชื่อมต่อไปจากสระน้ำที่ว่าศักดิ์สิทธิ์
ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นไหว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ชาวบ้านจุดธูปเสียงไทยค่ะคุณผู้ชมกับไข่3ฟองที่อยู่ตรงนี้ โอ้โหพี่บอล
อะไรอ่ะ
คุณตานั่งชันขาอยู่ตรงนี้
<laughs> โอ้คุณตามองแรงด้วย
แต่ทีนี้ชาวบ้านเถียงกันนะ
เถียงตรงไหน
เลขตัวบน4เลขตัวล่าง3เลขตรงกลาง0หรือ 8ชาวบ้านบางคนบอก8นะมันมีติ่งกลมๆอีกอันนึงเห็นป่ะ
ศูนย์
เฮ้ยมีสองวงแล้วนะ
เอา เออ
แล้วมาแปะกันอ่ะ
อยู่ๆโผล่ขึ้น
เป็นไง
เออ
มา
คุณตาเพ่งอ่ะคุณตาที่นั่งด้านข้างอ่ะ
เออ
ยกเข่าขวาขึ้นมาเพ่งเลยอ่ะ
มันจะไปยากอะไรเหรอพี่กิ้ง40 403กับ 483
เออ
ก็ซื้อให้หมด
ก็ดักมันให้หมด
อ๋อเหมาเลยเหรอ
เหมา
อืม
รออะไรอะคะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายแบบนี้ใครจะไปรู้การลงทุนมีความเสี่ยง
เออ ไม่รู้ไอ้ที่ไม่รู้เนี่ยก็คือไม่รู้ว่าไอ้เลขตัวเนี้ยมันจะเหลือติดแผงหรือเปล่า
<laughs> ยังมีไหมเพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
เออเกิดแบบจะซื้อแน่นอนไปดูแผงปุ๊บอ้าวหมดแล้ว
แล้วส่วนใหญ่วันนี้ถ้าเกิดว่าเหลือค้างแผงลดราคาด้วย
ใช่